Beg, I just reset, I don't read.
ช้างกับคนใครซนกว่ากันหรือว่าจะซนพอๆกันคะ ตอนนี้นะคะทางช่องคัลแลนhateberryได้ปล่อยทริปล่าสุดนะคะ EP ล่าสุดลำปาง EP 3 ออกมาแล้วนะคะทุกคนเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้วค่ะ ทุกคนรีบไปรับชมเลยนะคะทุกคนค่ะ และไม่ต้องห่วงเลยนะคะสำหรับ EP นี้ทุกคนดูแล้วหนึ่งเลยต้องใจฟูแน่นอนมีความสุขมากๆไปกับทั้ง3คนแน่นอนค่ะทุกคน และทุกคนก็อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวขำกันด้วยค่ะ เพราะว่ามันขำมากๆ ไม่รู้ว่าคนเลือกช้างหรือว่าช้างเลือกคนนะคะ เพราะช้างแต่ละตัวนะคะ จับคู่กันได้อย่างเหมาะสมมากๆ อย่างช้างของคัลแลนก็คือซนมากๆนะคะ เล่นน้ำกับคัลแลนจริงๆ แล้วก็ทำให้คัลแลนนะคะ ต้องลงไปอาบน้ำบ่อยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของพี่จองนะคะ ชอบเป่าหน้าสัตว์ วันนี้โดนช้างเป่าหน้าคืนค่ะทุกคน ในส่วนช้างที่คู่กับน้องแดนนั้นนะคะ ทุกคนก็ซนพอๆกับน้องแดนเลยนะคะ ทุกคนค่ะชอบแกล้งชอบเล่นกับน้องแดนมากๆ และ EP นี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็ยังคงทะเลาะกับมดแดงอยู่ค่ะ <laughs> ทั้ง3หนุ่มก็คือเห็นมดแดงไม่ได้นะคะ เรื่องทะเลาะกับมดแดงต้องไว้ใจคัลแลนพี่จองและน้องแดนค่ะ วันนี้แอดมีโมเมนต์เบื้องหลังลำปาง EP 3 จากด้อมใจฟูนะคะ ที่ใจดีมากๆเลยนะนำโมเมนต์เบื้องหลังคัลแลนพี่จองน้องแดนนะคะ อาบน้ำให้ช้าง หรือว่าช้างอาบน้ำให้นี่ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน แอดใส่เครดิตไว้ให้แล้วนะคะทุกคน เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเลยนะคะ
Start. If I'm good enough to take, then I'm good enough to stay. Not here to be your place, then I find a way.